ไอ้พวกโลกสวยนะครับ ไปว่าทหารอีกว่าไปไถบ้านเขาได้ยังไงเขามีคนอยู่หรือเปล่า โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้พวกนี้ผมไม่รู้ใครเป็นคนมาพูดมาโพสต์นะขออนุญาตเรียกไอ้เหี้ยได้ไหมครับ ปากมีไว้พูดอย่างเดียวเลยมึงอ่ะ ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งและท่าน พลตรีเบญจพลเนี่ย จะไถบ้านเขมร ที่ลุกล้ำอยู่ในแผ่นดินไทยและดื้อไม่ยอมออกไปไม่ยอมขนย้ายออกไปนะครับ เป็นบ้านที่ทิ้งร้างเขาไว้มาปลูกกักที่เขาไว้อะไรเขาไว้เนี่ยนะครับ พวกนี้ต้องไถออกให้หมดครับค่อยๆไถไปครับค่อยๆไถไปครับ ค่อยๆไถไป มันมีหลักอย่างนี้ครับ ศาลเจ้าร้างเนี่ยศาลพระภูมิร้างเนี่ย ถ้าไม่ทุบทิ้งนะวิญญาณมันยังสิงสถิตอยู่ตรงนั้นแหละครับ ต้องทุบทิ้งครับ ต้องทุบทิ้งต้องไถปรับให้เรียบไปครับปรับให้เรียบไปนะครับ ปรับให้เรียบไปนะครับค่อยๆค่อยๆทำไปครับใจเย็นๆครับค่อยๆทำไปครับ นะครับท่านทำดีแล้วครับเป็นกำลังใจให้นะครับ โอ้โหผมยุให้ไถมานานแล้วครับ ผมยุให้ไถมานานแล้วครับ นี่ไปแค่ ดี ห้า นะ ผมว่าต้องสัก ดี เจ็ด ครับ ท่านเข้าใจคำว่า ดี ห้า ดี เจ็ด ไหมครับ รถไถเนี่ยถ้า ดี ห้า เนี่ย ผานมันยังเล็กรถไถขนาดกลางนะครับ ต้องถวายด้วย ดี เจ็ด ครับ ไอ้พวกบ้านล้างศาลพระภูมิล้างพวกนี้นะครับ ดี เจ็ด นะฮะแรงมันดีหน่อยนะครับพรืบเข้าไปบ้านกำนันลีอย่างเงี้ยพังมาทั้งหลังเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะ บ้านชาวบ้านผมยังไม่ไถแล้วครับผมไถบ้านกำนันลีก่อนเลยครับ ไถบ้านกำนันลีก่อนครับ นะครับ เอากันจอมพลังนัด ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของที่ดินบริเวณนั้นที่โดนกำนันลีกับพวกบุกรุกเข้ามาเนี่ย เอาค้อนปอนไปทุบนะครับ เข้ารอบบ้านเลยช่วยกันทุบทุบทุบเดี๋ยวบ้านมันก็ทรุดมานะครับทรุดมาก็เป็นซากปรักหักพัง ทหารก็เอาแทรกเตอร์ ดี เจ็ด ไถไปเลยนะครับปืด ดี ห้า บางทีแรงมันไม่ค่อยมีนะครับไถไปต้องถอยหลังดันถอยหลังดันนะครับถ้า ดี เจ็ด ก็ไปทีเดียวเลยปืดไปเลยแรงดีนะครับ บ้านกำนันลีนี่ต้องถวายด้วย ดี เจ็ด ไปเลยนะครับ นะครับแต่ว่า มันก็มีคนโลกสวยอีกแหละไอ้พวกโลกสวยนะครับ ไปว่าทหารอีกว่าไปไถบ้านเขาได้ยังไง เขามีคนอยู่หรือเปล่า มันมีคนอยู่ที่ไหนแล้ว นะครับ เรากั้นรั้วลวดหนามแล้วมันเป็นบ้านร้างแล้ว เสือกไปบอกว่าเข้าไปดูสิ เขายังมีเตาไฟอยู่หรือเปล่านะ ถ้ามีเตาไฟอยู่ก็แสดงว่ายังมีคนอยู่เขามียาสีฟันแปรงสีฟันอยู่โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้พวกนี้ นะครับผมไม่รู้ใครเป็นคนมาพูดมาโพสต์นะ ขออนุญาตเรียกไอ้เหี้ยได้ไหมครับ ปากมีไว้พูดอย่างเดียวเลยมึงอะนะครับ
ข่าวดีข่าวดีครับทุกคนใครที่กระจกรถยนต์หรือกระจกประตูห้องแตกเป็นรอยร้าวห้ามพลาดวิดีโอนี้เลยนะครับข่าวดี
ต้องจับฮะ ไอ้คนมาโพสต์ว่าทหารเนี่ยต้องจับเอาหัวมันไปโขกในโถส้วมนะมึงดมซิว่ากลิ่นอึยังอยู่หรือเปล่านะถ้ากลิ่นอึยังไม่ใหม่อยู่กูจะได้ไม่ไถนะ ถ้ากลิ่นอึมันแห้งแล้วกูจะไถ อือหือไอ้เวรจริงๆ ไถแม่นไปเถอะครับ แผ่นดินไทย ที่ดินของกูประเทศกู กูจะเอาคืน กูไม่เก็บค่าเช่าสี่สิบปีที่พวกมึงมาอยู่นี่ก็ดีแล้ว นะ